ตอนอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันไปทางไหนไม่ได้
ไหนน้องตอนลองหยิบออกมาสิ
ฮะ มันคืออะไรอ่ะ ว้าว
อุ้ย อ๋อให้เรียง
ไหนแก้ว แก้วตับสับ ไหนเขาไม่เอาว่ามา
อะไร
แก้วตับสับ
อ้าว ไม่มีเหรอ
นี่ เอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่ได้หยิบหรอ
ถูก เอ้ยไม่ใช่ อันเนี้ย2 คูณ 2นี่จ้ะเท่ากับสี่
โอเค
เอามายัง
อ่าตอนใส่เลยตอน
เดี๋ยว
ลืมเหมือนกันเมื่อกี้
ใส่เลย
เขามาหยิบหน้าไม่เหรอ
เหลือไปฟัง เอาเหรอ
ใช่
ไม่ถูก
อ่ะอันนี้สาม อันนี้ใช่ไหมมันจะเป็นหนึ่งสองแล้วก็สามใช่ไหม
อันนี้
ไม่อยากจะก้มเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยว ลอง ลอง
เออลอง
แปด
เขาจอง
ให้นับ สี่ห้าหกเจ็ดเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นับเลย
เก้าถูกไหม
โอเคเดี๋ยวมันจะมีหน้าหลังอีกนะ
ค่ะ
เราเอาหน้าแรกไปก่อน ถ้าเหนื่อยแล้วบอกได้เลยนะคะ
ค่ะ
เอาละ4 ลบ 2เท่ากับเท่าไหร่คะ
อืม
4ลบไป2ปึ้งเหลือเท่าไหร่
สองปะ
ถูกต้องค่ะเติมเลยค่ะ เอาโหจะรู้จักได้ไง เอ้าเออ